ต้องบอกว่ามันเป็นโปรแกรมสบายๆแล้วกันผมพูดงี้เลย ผมเห็นหน้าหนังแล้ว มันไม่ต้องคิดอะไรมาก เราไม่ต้องคาดหวังอะไรมากไปกว่า หนังรอมคอมที่มันควรจะเป็น แล้วเราก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปกับมัน นั่นแหละวันนี้จะพูดถึง Shotgun Wedding ครับ
ด้วยคอนเซปต์มันก็เข้าขั้นป่วนใช้ได้แล้วเหมือนกันนะ เรามองงี้
อ่า
เพราะว่าแค่ในตัวอย่างเนี่ยก็เล่าเรื่อง <laughs> ทุกอย่างครบในตัวอย่างเลยนะ พูดถึงว่ามีงานแต่งงานเกิดขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่ง อารมณ์แบบเหมือนไปปาร์ตี้กันครอบครัว เสร็จแล้วก็มีโจรสลัดมาบุกจับตัวประกัน ความป่วนก็เกิดขึ้นแค่นั้นเลยซึ่งก็มองว่าโอเค
อืม
ในมุมมองเราจากตัวอย่างนะ มันก็คือนอกจากความเป็น rom-com ที่พูดถึงหนังในบรรยากาศวันแต่งงานเนี่ย มันก็มีปนของความเป็นแอคชั่นขำๆเข้ามาด้วย เป็น action comedy ขึ้นมา ซึ่งมันก็เลยทำให้มุมมองว่าเอ้ยเรื่องนี้น่าจะมีบรรยากาศที่มันแปลกจากหนัง rom-com ทั่วไปที่มันมีคำว่า action comedy เข้ามาปนด้วย โดยที่ยังมีท้องเรื่องของความเป็นโรแมนติกคอมเมดี้เป็นพื้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกด้วยส่วนหนึ่งแล้วกัน จริงๆ คือต้องมองว่าหนังทั้งสองแบบเนี่ยทั้ง rom-com และ action com เนี่ย มันคือเป็นหนังที่ดูได้ ง่ายๆ ดูได้แบบเพลินๆน่ะไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่แล้วอะถ้ามันมีอะไรโดดขึ้นมามีจุดเด่นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้หนังเรื่องนั้นเป็นที่พูดถึงมากขึ้นละกัน
เนื้อเรื่องของ Shotgun Wedding เนี่ยตะกี้เหมือนเหมือนจะเล่าหมดแล้วนะไม่แทบจะไม่แทบจะไม่มีอะไร
หมดแล้วมีแค่นั้น <laughs> พล็อตมีแค่นั้นเออ
คือ เออคือเดซี่จะลงหลักปักฐานจะแต่งงานกับสามีทอมเนี่ยแล้วก็เลือก location ที่จะจัดงานแต่งที่ก็เอาเป็นว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายแล้วกันแต่ก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแต่งกันที่ โห Paradise Island อ่ะมันแบบหมู่เกาะสวรรค์ที่เออใครก็อยากมีงานแต่งแบบนี้นะแต่ว่ามันดันไม่เป็นแบบนั้นนะดิหมู่เกาะพวกนี้แม่งดันมีโจรสลัดที่
เออ
ปกติก็จะออกปล้นตามเกาะซึ่งมันดันมาแจ็คพอตว่าปล้นในช่วงจังหวะที่จัดงานแต่งของเดซี่กับทอมอยู่พอดีนั่นแหละจึงเป็นสาเหตุให้งานแต่งครั้งนี้แม่งไม่ราบรื่นอีกต่อไประเบิดภูเขาเผากระท่อมเฮลิคอปเตอร์ทุกอย่างอะไรต่างๆมาหมดนั่นจึงเป็นความโอลหม่านของ
เออ อืม
Shotgun Wedding
สองส่วนแล้วกันนะ คือส่วนแรกเนี่ยไอความป่วนของความเป็นหนังที่พูดถึงงานแต่งงานอ่ะมันก็ทำได้สนุกแล้วนะ เรามองงี้นะ คือปัญหาพ่อตาแม่ยายแม่สามี ครอบครัวแบบอเมริกันชนที่แบบพ่อแม่เลิกลากันแล้วมีครอบครัวใหม่ทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่แล้วต้องมารวมกันรวมญาติอ่ะหนังรวมญาติอ่ะ
ตามสูตรตามสูตร
ตามสูตรความวุ่นวายของหนังรวมญาติก็มีอยู่ แล้วความเป็นหนังที่พูดถึงบรรยากาศแต่งงานปัญหาของคู่รักมันก็มีอยู่ปัญหาของความเป็น คู่ข้าวใหม่ปลามันหรือการจะหาความลงตัวในชีวิตคู่มันก็ยังตะกุกตะกักเนี่ยมันก็ใส่ไว้นี่คือประเด็นของความเป็นหนัง rom-com ทั้งหลายมันก็มีอยู่สุดท้ายไปบวกกับความเป็นแอคชั่นสถานการณ์อีกนะความสนุกทั้งสองส่วนเนี่ยมันก็มาผสมกันได้ดีแม้จะมองว่าไอ้ความเป็นแอคชั่นเนี่ยมันอาจจะเน้นไปทางตลกมากกว่าที่จะมาจริงจังซีเรียสแต่มันก็ไม่ได้ทิ้งความจริงจังไปแบบตลกเลยอ่ะมันก็ยังไม่ได้หลุดไปขนาดนั้นมันก็ยังมีบาง moment ละกันที่ยังสร้างความระทึกได้บ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ขายความตลกสักทีเดียวมากกว่า
เอ่อสำหรับผม ผมว่าความดีงามของ Shotgun Wedding นะ เจโล
<laughs> จริงจริง
คือ มันคือเจนนิเฟอร์โลเปซที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยอ่ะ คุณเป็น fanboy ของดาราคนไหนไหม แล้วเวลาคุณเห็นคุณก็จะแบบ เอ้ยเขาโผล่มาแล้ว คุณชอบจิมแคร์รี่เหรอ ถ้าเขาโผล่มาในหนังเรื่องไหน คุณก็จะแบบ เอ้ย จิมแคร์รี่ เออ ความรู้สึกของผมที่ได้ดู Shotgun Wedding อารมณ์แบบนั้นอ่ะ เกิดขึ้นกับเจโลทั้งเรื่องเลย
อืม
เห็นเจโลนี่คือแบบใจฟู story เลยคือแบบ ว้าว
<laughs>
เจโลคือแบบ แค่นั้นก็คุ้มเกินคุ้มสำหรับการดูหนัง rom-com ที่ character casting ที่ผมบอกได้เลยนะ คุณวางเรื่องความดูหนังภาพยนตร์สุนทรียะอะไรไว้ก่อน แต่การดูเพื่อที่เอา casting เอา character ที่เราชอบแค่เนี้ยหูยคุ้มแล้ว ผมไม่อยากเชื่อว่าปีที่แล้วผมเพิ่งเห็นเจโลไป แล้วผมคิดว่าผมจะเบื่อเจโลแล้วอะแต่ไม่เบื่อเลย ไม่เบื่อเลย เป็นคนที่น่ามองเหมือนอารมณ์เหมือนที่สาวๆชอบคริสอีแวนกูชอบเจโล เหมือนใครดูกัปตันอเมริกาแล้วแบบสาวๆกรี๊ดกัปตันกัปตันกรี๊ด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 กูกรี๊ดเจโลทั้งเรื่องเลยผมบอกได้เลยว่าเห็นเจโลแล้วมันเพลินตาแบบว่า
อืม อืม
เฮ้ยมันดูความน่ารักดูความสดใส character เหล่านี้มันมาพร้อมไงผมรู้สึกว่าดีอ่ะชอบชอบมากๆเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเจโลคง happy ในการรับงานที่อารมณ์เหมือนซานด้าบูล็อก Lost City
อืมอ่า
ผมรู้สึกว่า เจโลคงรับหนังเรื่องนี้เพราะอยากทำอะไรอย่างนั้นอ่ะอยากบู๊มันๆตลกตลกไม่เครียดถึงจะเลือดจะยิงจะฆ่าแต่ก็ไม่มีอะไรให้รู้สึกเป็นอะไรกดดันอะไรเออผมรู้สึกว่าเจโลรับงานด้วยแบบนั้นอ่ะ
อืม
mood อย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่า happy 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 ที่ได้เห็นเจโลแค่นี้เลยคือคุ้มอ่ะคุ้ม
คือเรื่องอีกอย่างเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รำคาญ character ของตัวละครเลยนะ
อ่า
คือส่วนหนึ่งคือทำให้มันหนังมันดูเพลินมากเพราะว่าเราสนุก enjoy กับ character ด้วยสถานการณ์ที่มันทำให้ตัวละครต้องไปทำภารกิจที่มันอยู่นอกเหนือจากความเป็นตัวตนของเขาอ่ะอย่างในเรื่องนี้คือให้ไป action ให้ไปบู๊กับผู้ร้ายไปต่อสู้กับโจรสลัดเนี่ยคือบางเรื่องเราจะรู้สึกว่าตัวละครมัน น่าหงุดหงิดละกันอาจจะไม่ถึงน่ารำคาญนะแต่ว่าทำอะไรก็ไม่ถูกต้องโน่นนี่นั่นสู้ก็สู้ไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดคำถามว่ามันน่าหงุดหงิดแต่ว่าในหนังเรื่องนี้ละกันเราไม่รู้สึกอย่างนั้นโดยที่ตัวหนังเองก็ไม่ได้เวอร์มากคือด้วยการที่ set up ในเรื่องเนี่ยหนังมันก็ไม่ได้ให้ detail ว่าตัวละครเนี่ยมันต้องเก่งบู๊เก่งขนาดที่แบบสู้กับโจรสลัดได้อย่างสูสีแบบไม่ใช่ Taken น่ะไม่ใช่อดีต
อ่า
ซี ไอ เอ ไม่ใช่
อ่า
อดีต เอฟ บี ไอ หรืออดีตตำรวจเหมือนที่หนังแนวนี้ชอบใช้อะไรเงี้ยว่าฉันเคยฝึกกับ เอฟ บี ไอ มาก่อน <laughs> ฉันเคยเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยไม่ใช่เลยไอ้นี่คือพระเอกก็เป็นนักเบสบอลสูงวัยแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า ตกอับ
ตกอับนิดนึงเออกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอาชีพนายเอกก็เป็นทนายซึ่งในความรู้สึกเราคือก็ไม่ควรจะบู๊เก่งไม่ควรจะฉะกับโจรสลัดได้อย่างสูสีขนาดนั้นหนังมันก็ให้อารมณ์นั้นอยู่เหมือนกันว่าการต่อสู้กับผู้ร้ายในเรื่องเนี่ยมาอยู่ในจังหวะที่ฟลุกบ้างล่ะโชคช่วยบ้างล่ะความบังเอิญบ้างล่ะการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ได้เก่งเวอร์จนแบบโอ้โหโจรกระจอกไปเลยโจรโง่ไปเลยติ๊งต้องอย่างเดียวแต่มันอยู่ในจังหวะที่เออเป็นการให้จังหวะของการเป็นแอคชั่นอะที่มันดูราบรื่นแล้วกันมันไม่ได้ดูเวอร์ไม่ได้ดูเก่งเกินไม่ได้ดูกระจอกเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งจังหวะเนี้ยมันทำให้ดูเพลินแล้วก็ไม่มี
อ่า
moment ที่คำว่าน่าหงุดหงิดแล้วกันมันเกือบจะมีนะเรายังรู้สึกว่าเออบางอย่างการตัดสินใจตัวละครมันก็แปลกๆนะแต่พอคิดว่ามันเป็นหนัง comedy อ่ะเราก็โอเคให้อภัยหลายๆ scene แล้วกันนะมันเลยช่วยอารมณ์แล้วกันด้วยความที่หนังมันไม่ได้มีความตึงเครียดมากจนรู้สึกว่าความเป็นความตายมันต้องลุ้นระทึกจนแบบถ้าคุณตัดสินใจพลาดปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะทำให้การกระทำทุกอย่างมันดูไม่ work ถ้าเป็นโลกความเป็นจริงแล้วตรรกะมันเพี้ยนอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันมันมีติ่งหนึ่งของคำว่า comedy นะ comedy คุณยังไงคุณก็ให้อภัยได้ด้วยความตลกอะไรเงี้ยอยู่อารมณ์นั้นอยู่ด้วยอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันหนัง rom-com ทั่วไปที่มันต้องมีก็คือบทสมทบอื่นๆบทเพื่อนบทชาวแก๊งบทญาติพี่น้องสุดแสบพ่อตาแม่ยายทั้งหลายเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องนี้ก็โดดเด่นเหมือนกันนะพวกแก๊งเนี้ยถ้านึกถึง Meet the Fockers อะไรเงี้ยพ่อแม่ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนี่ต้องจี๊ดนะการปะทะกันนี่ต้องแบบเออเป็นที่จดจำหรือแม้แต่เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวโอเคเรื่องนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเพราะว่าโฟกัสที่ตัวละครหลักสองคนนะแต่เรารู้สึกว่าสีสันของแก๊งเพื่อนของแก๊งครอบครัวเนี่ยก็เอาอยู่นะรวมถึงพวกแก๊งผู้ร้ายด้วยนะถึงจะใส่หน้ากากจนเราไม่ได้เห็นหน้าว่าเป็นใครหรือว่าไม่ได้เอาดาราที่คุ้นตามาเล่นเป็นผู้ร้ายนะแต่เรารู้สึกว่าเขาสามารถสร้างสรรค์ character ของกลุ่มคนเหล่านี้ให้เป็นที่จดจำได้ง่ายๆอ่ะอาจจะเป็น pattern ของหนังแนวนี้อยู่ก็ตามแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออตัวละครเหล่านี้มันทำให้เรื่องราวมันดูเพลินมากขึ้นแล้วกันทุกตัวเลยนะเรารู้สึกว่าเป็นกลุ่มเลยนะมันไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกตัวร้ายแค่นั้นแต่รู้สึกว่ากลุ่มของตัวละครในเรื่องแล้วกันมันมีสีสันดี
คือจะจัดหมวดหนังเนี่ยภายในปีที่ผ่านมานะ เราดูหนัง Ticket Paradise เนี่ยก็คล้ายๆอย่างนี้เลย ความขัดแย้งของการแต่งงานเหมือนคล้ายๆกันเลย
อ่า
หนังพวกนี้เนี่ยถ้าเทียบกับหนัง rom-com ลีกเดียวกันไหมหรือว่าอันนี้เบากว่านิดนึง Ten Things I Hate About You หรือว่า Bridget Jones หรือว่ามันอีกแบบหนึ่ง
คือถ้าเทียบประเด็นของความเป็นหนังโรแมนติกแล้วกันนะหนังคู่รักปัญหาชีวิตครอบครัวนู่นนี่นั่นนะมันเบากว่าเยอะ
อ่า
แต่ว่ามันต่างตรงที่ว่ามันไปบวกแอคชั่นนี่แหละ
อืม
เข้ามาผสมผสานซึ่งหนังเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันไม่โดดทางใดทางหนึ่งนะถ้ามันอยากจะเน้นความเป็นโรแมนติกมันก็อาจจะเน้นที่ปัญหาคู่รักมากกว่านี้ปัญหาสู้กับผู้ร้ายอาจจะเบากว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ทิ้งปัญหาของผู้ร้ายด้วยการต่อสู้ผู้ร้ายมันก็เป็นพล็อตที่สนับสนุนให้เกิดเรื่องได้ชัดเจนไม่ใช่แค่เป็นอุปสรรคของการแก้ปัญหาชีวิตคู่อย่างเดียวไงคือบางเรื่องเนี่ยการที่จะเพิ่มประเด็นมาหรือเพิ่มเรื่องราวแวดล้อมเข้ามาเนี่ยเพื่อจะให้ตัวละครเนี่ยเรียกว่าหันมาคุยกันมากขึ้นหรือปรับความเข้าใจมากขึ้นเพื่อส่งเสริมความเป็นโรแมนติกของหนังอะแต่ว่าเรื่องนี้ไอ้ปัญหาผู้ร้ายมันก็สำคัญพอๆกับปัญหาชีวิตคู่เหมือนกันเราก็เลยมองว่าเออถ้าพูดถึงหนัง rom-com ที่พูดถึงปัญหาชีวิตของคู่รักเนี่ยมันก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นไม่ได้มุ่งเน้นไปทางเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้ขยี้เลยด้วยซ้ำไปแต่ว่ามีหยอดหยอดไว้แล้วก็เป็นปัญหาที่มองได้ว่าเป็น pattern แล้วกันแหละว่าถ้าคนที่เป็นคู่รักจะแต่งงานกันจะควรจะมีปัญหาอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแฟนเก่าเงี้ยนึกออกปะ <laughs> พ่อแม่เงี้ยเออ
มันดูเสี่ยวแดกไปไหมว่ามันมุกมันง่ายแบบว่าเชิญ
มองมุมหนึ่งมันก็เชยนะมันก็
เชิญแฟนเก่ามางานแต่ง แล้วมันก็กลายเป็นปัญหาในงานว่าแบบเชี่ยมึงเอาแฟนเก่ามางานแต่งโดยที่ผัวก็ไม่รู้ว่าเอ้าเฮ้ย
<laughs> อืม
อะไรยังไงเนี่ยมันดูมุกควายไปไหมอะไรเงี้ย
ก็นิดนึงนะแต่ว่าโอเคปัญหาทางออกให้กับตัวละครเหล่านั้นหรือเรื่องราวที่มันเสริมมาได้ดีแล้วกันแต่ตอนแรกก็มองว่าเอ้ยทุกปัญหาที่เราเคยเห็นในหนังดราม่าวันแต่งงานมีหมดอะพ่อแม่ไม่ถูกกันพ่อมีแฟนใหม่กับแม่ที่เลิกลากันครอบครัวที่แตกแยกแฟนเก่าเพื่อนเจ้าสาวปัญหาคู่รักคู่ใหม่ที่เกิดขึ้นในงานปัญหาความไม่ลงรอยระหว่างคู่บ่าวสาวเองที่ความคิดไม่ตรงกันเกี่ยวกับงานแต่งงานนี่คือ pattern เลยมองงี้เลยว่ามันคือ pattern ของหนังแนวนี้เลยด้วยซ้ำไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขยาย เรื่องราวเหล่านั้นไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันบวกแอคชั่นขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะใช้เรื่องรองเรื่องตัวละครรองๆเหล่านี้มาผูกเรื่องราวความเป็นแอคชั่นได้ดีด้วยไงมันทำให้ความเชยที่มันควรจะรู้สึกแบบเต็มๆอ่ะก็เลยอาจจะมองข้ามได้นะเรามองใช้คำนี้ได้เลยนะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ติดขัดเลยคือตอนแรกรู้สึกนะอ่ะเล่นมุกนี้อีกแล้วแฟนเก่าเข้ามา
เออเออเออมัน
เออ
ผมผมอันนิดนึงนะหรือว่าหนังพวกนี้นะแม่งเหมือนบัวผันฟันยับของบ้านเขาอะอยากใส่อะไรก็เดี๋ยวลองใส่มาดูให้มัน
อืม อ่า
เหตุการณ์มัน go so big อะจากแค่งานแต่งมีโจรสลัดมาบุกมีแฟนเก่ามาสร้างความร้าวฉานภายในงานนอกจากนั้นมีภาวะทางความขัดแย้งไม่มั่นใจผัวผัวไม่มั่นใจเมียความไม่มั่นใจในตัวตนก่อนวันแต่งมันมีอยู่แล้วอะไรแบบเงี้ยมันไปเรื่อยเลยมัน
อืม
go so big โอ้โหสักแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้น เฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยว โอ้โฮ ออกทะเลไปเลยนู่น หนังแบบนี้เนี่ย เราต้องวางตัวเองไว้ก่อนไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกิดคนดูบางคนอาจจะบอกว่าเห็นของเชยไปแล้วอะ มันต้อง set mood หรืออะไรยังไงดีก่อนที่จะดูหนังพวกนี้หรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งนะ คือเราก็มองว่าจริงๆต้องชอบแนวนี้ถึงจะเลือกดูมันหรือเปล่านะ
อืม
คือยังใช้คำว่าไปคาดหวังความแปลกใหม่กับหนังแนวนี้ได้ยากอ่ะ คืออย่างที่เราคุยกันว่าเราปีนี้ที่ไปดู Ticket to Paradise อ่ะเราก็มองว่ามันก็เป็นหนังแนวนี้ สุดท้ายเราก็ไปดูความน่ารักของตัวละครมากกว่า
อา
ที่จะไปดูความแปลกใหม่ละกัน
อา
ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันหนังมันทำได้อะเราก็จะสนุกกับหนังมันนะ อย่าง Ticket to Paradise ก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่า
อืมๆ
สุดท้ายเรา enjoy กับคู่จอร์จคลูนี่กับจูเลียโรเบิร์ตกับคู่ลูกสาวเราก็ enjoy ทั้งสองคู่ในในหนังเรื่องนั้น
อา
แล้วเราก็สนุกกับกับหนังมันมากก็เพลินมากเหมือนกัน เรื่องนี้เหมือนกันเรารู้สึกว่าโอเค ถึงมันจะ go so big ยังไงก็ตามนะ แต่ว่าธีมของความเป็นหนังความป่วนในงานแต่งงาน หรือความเป็นหนังคู่รัก rom-com เนี่ยมันสามารถ keep theme เนี้ยผ่านความวุ่นวาย ผ่านความ go so big ทั้งหลายแหล่เนี่ยไปจนถึงตอนจบได้ สุดท้ายแล้วมันจบแบบหนัง rom-com ดีๆเรื่องนึงอ่ะไม่ว่าตรงกลางเนี่ยคุณจะแตกแขนงเป็นอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยเออยังไงก็ตามแต่เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วการที่ตัวละครหรือปมปัญหาของหนังเรื่องนี้มันคือปมของเรื่องความรักมันต้องแก้ปัญหาเรื่องปมความรักให้ได้แล้วก็จบในทำนองของหนัง
เรียนตุ้มเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย อืม
rom-com แล้วกัน
อา
ส่วนความเป็นแอคชั่นมันเป็นน้ำจิ้มมันเป็นสิ่งที่ทำให้ต่างคือถ้าเราจะบรรยายหนังเรื่องนี้ให้ต่างจาก
อา
Ticket to Paradise คือความเป็นแอคชั่น
อา
ซึ่งได้ผลด้วยเรารู้สึกว่ามันได้ผลด้วยมันทำให้ความสดใหม่ในความเป็นหนัง
ใช่ ๆ อา
rom-com ที่พูดถึงงานแต่งงานนะมันก็ทำให้เรื่องนี้มีความแตกต่างจากเรื่องอื่นมากๆเรื่องหนึ่งแล้วกันซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเรายังไม่เห็นความป่วนขนาดนี้จากหนังแนวนี้สักเท่าไหร่นะคือถ้าเทียบกันก็ย้อนไปถึง
อา
Hangover เลยแล้วกัน
อา
ถึงจะรู้สึกแตกต่างแบบสุดๆอะนะก็มีเรื่องนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเออมันสามารถทำให้หนัง rom-com ที่พูดถึงงานแต่งงานเนี่ยมีความสดใหม่ขึ้นมาบ้างระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าไปเจาะรายละเอียดมันก็ใช้มุกเดิมๆนั่นแหละแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องหรือกิมมิคที่มันเอามาใช้เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยเราว่าเออมันได้ผลกับความเป็นแอคชั่นส่วนนี้นะ
หนังป่วนวันแต่งงานวิวาห์ล่ม อะไรพวกเนี้ยนะ มันมีมาให้เห็นอยู่บ่อย ๆ
ไอ้เรื่องนี้มันยังติดอยู่ตรงนี้อย่างหนึ่งนะว่าเราก็ไม่แน่ใจนะว่ากลุ่มเป้าหมายเรียกว่าลูกค้าละกันกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าของหนังคืออะไรนะเพราะว่าคุณจะขายเป็นแอคชั่นก็ยังขายไม่ได้นะเรายังมองอย่างนี้นะคือถ้าคอหนังแอคชั่นไปดูเนี่ยผิดหวังเหมือนกันนะ
อา มันไม่ใช่ อะ พูดตรง ๆ มันไม่ใช่ Mister and Missus Smith
พูดตรงๆว่าถ้าเป็นคอหนังแอคชั่นเข้าไปดูคือ fail แน่นอน
อา
หรือถ้าเป็นคอหนัง rom-com แบบพันธุ์แท้เลยอ่ะเข้าไปดูก็อาจจะผิดหวังได้เหมือนกันนะ
อา
ไอ้คำว่าหนังรักโรแมนติกหรือมีดราม่าหน่อยๆอ่ะมันก็ไม่ได้ขยี้มุมนั้นจนแบบโอ้โหคุณต้องซึ้งคุณต้องประทับใจกับคู่รักคู่นี้ซะทีเดียว
เออ อา
เจโลเองก็ไม่สามารถขายเป็นนางเอกนักบู๊ได้
อา
ไม่สามารถขายเป็น นางเอกหนัง rom-com แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่โอเค พลังดาราเขามีแหละ เขามีแฟนประจำอยู่ ซึ่งเราก็มองว่าถ้าคุณเป็นแฟนเจโลก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวดึงดูดได้ แต่เรามองว่าเออด้วยสุดท้ายแล้วผลลัพธ์สุดท้ายของหนังเนี่ยมันเป็น mood ที่ดูเพลินอ่ะดูสนุกอ่ะอาจจะใช้คำว่าเป็น rom-com หรือเป็น action comedy ไม่ได้ซะเต็มร้อยก็ตามนะแต่สุดท้ายแล้วหนังมันสามารถที่จะดูได้เพลินๆมากกว่า อย่างที่บิ๊กบอกแหละว่า อาจจะต้องวางตัวเองระดับหนึ่งว่าคุณต้องชอบหนังที่ดูง่ายๆ ดูเพลินๆเนี่ยแล้วไปดูเนี่ยมันก็อาจจะ enjoy ได้เต็มร้อยแต่อย่างที่เราคุยกันว่าถ้าคุณคาดหวังว่าโอ๊ยเห็นตัวอย่างแล้วแอคชั่นแน่นอน
อ่า
fail นะ เห็นตัวอย่างแล้วต้องหวานแน่นอนต้องน่ารักหวานแหววกุ๊กกิ๊กแน่นอนก็อาจจะ fail ได้เหมือนกัน
อยากเป็นจูเลียโรเบิร์ตใน Notting Hill นี่ไม่ใช่แบบนั้น
ก็ไม่ใช่
อย่าง Hangover มันยังพูดถึงความชิบหายเนี่ย
ความป่าเถื่อนของแก๊งเพื่อน
เออ ซึ่งมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอีกแบบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ เฮ้ย เราน่าทำนะ มันเยอะนะไอ้หนัง
อืม
ไอ้หนัง
รวมมิตรหนังวันวิวาห์ล่มนะ
วิวาห์ล่ม หนังวิวาห์ล่ม อะไรเงี้ย
<laughs> เออ
ความปั่นป่วนในงานวิวาห์
ได้ได้
ซึ่งมันต้องใช้อารมณ์อีกแบบ มันไม่เหมือนหนังจีบกันด้วยนะ มันไม่เหมือนหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่จีบกัน mood มันไม่จะไม่ใช่แบบนั้นมันจะหยิบเราไปอยู่ตรงกลางระหว่างความรักอะ
อืม
มันไม่ใช่แบบ โอ้ย เรามาดู Notting Hill ความรักกำลังก่อตัว ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ ไอ้หนังแบบ Notting Hill อย่างเงี้ย หนังจะพาเราค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทีละ step ทีละหนึ่ง
พัฒนาความรักกันไป
ทีละสอง เราเราเข้าใจได้
เออ
เราดู Bridget Jones เราก็จะรู้ อ๋อ โอเค จะตัดสินใจยังไง เราไปทีละ step หนัง wedding มันคือจับไปอยู่ท่ามกลางระหว่างผัวเมียที่ไม่ได้ปูความผูกพันมาให้เราก่อน
อืม อืม
มันต้องใช้ sense ของคนดูนิดนึงว่าหลุดเข้าไปว่าแบบ เออ เป็นตัวละครอีกแบบที่เขาจะนำเสนอ ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ณจุดจุดนั้นน่ะ อาจจะเพลินยากนิดนึง มันแค่สนุกสนานแต่ว่าโอเค ถ้าหวังจะไปซาบซึ้งอรรถรสที่มันสุดเหวี่ยงเหมือนเราเป็นตัวละครตัวนั้นเนี่ย เออ เราต้องเข้าใจมูดนั้นนิดหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของหนังแนวนี้นะ เพราะว่ามันเปิดเรื่องมาคือเรายังไม่รู้จักตัวละคร ตัวละครเห็นแล้วว่ามันถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของกำลังจะแต่งงานแล้วล่ะ แล้วก็ค่อยๆให้ detail รายละเอียดชีวิตแล้วกัน
อืม
แล้วเราค่อยๆรู้จักตัวละครว่าเจ้าบ่าวเป็นใคร เจ้าสาวเป็นใคร เราค่อยๆรู้จักนะ แล้วก็ค่อยๆเปิดเผยปัญหาชีวิตของเขาขึ้นมาเรื่อยๆทีละอย่างทีละอย่างนะ ซึ่งมันก็ถ้าพูดถึงหนังแนวนี้มันก็เล่นแนวนี้ตลอดนะ
เออ
ที่แบบเหมือนจะคืองานแต่งงานมันคือเป้าหมายสุดท้ายแล้วว่าชีวิตกำลังสมบูรณ์จะเข้าวิธีแต่งงานแล้วเป็นคู่กันแล้วครอบครัวสมบูรณ์แล้วล่ะ แต่ว่าด้วยประเด็นของมันคือว่าการแต่งงานไม่ใช่จุดจบมัน
อ่าไม่ไม่มันแค่จุดเริ่มต้นนิดเดียว
คือจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ใช่ ด้วยตัวหนังที่มันเล่าแบบนี้มันยังมีเวลาให้เรารู้จักตัวละครได้มากขึ้นผ่านเหตุการณ์ผ่านอุปสรรคนี่แหละ ซึ่ง
อ่า
ในหนังเรื่องนี้ก็เหมือนกันใน Shotgun Wedding ก็เล่าแบบนี้ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตัวละครเราก็รู้จักผ่านเหตุการณ์นะ ผ่านการปรับความเข้าใจผ่านการพูดคุย ผ่านการร่วมมือร่วมใจกันสู้กับผู้ร้ายเนี่ย มันก็จะเห็นถึง จุดต่างๆจุดเชื่อมโยงของตัวละครความสัมพันธ์ต่างๆความลึกซึ้งของความผูกพันที่มันมีต่อกันอะไรเงี้ยเราก็ค่อยเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะหนังมันให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยให้เราได้เรียนรู้ตัวละครไปเรื่อยๆแล้วกันซึ่งเราก็มองว่ามันเป็นเสน่ห์ของหนังที่พูดถึงงานแต่งงานนะ
อ่า อืมอืม
หลายๆเรื่องถ้าเทียบกัน Ticket to Paradise เนี่ยเป๊ะเลย
อ่า
pattern เดียวกันเลย
เหมือนกันมาก
เออเหมือนกันมากใช่เหมือนกันมากแค่อุปสรรคมันต่างกันอุปสรรคเรื่องนี้มันเป็นโจรสลัดแค่นั้นเอง
อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว พูดงี้ดีกว่า คือ
อืม
พูดง่ายๆว่าเด็กอาจจะอินยาก เพราะว่ามันยังไม่ใกล้มูดของคู่นี้ไง วัยรุ่นแบบทีนเลยอ่ะ
ก็อาจจะมีส่วนแต่เราก็มองว่าด้วยความเป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้มันก็อาจจะซื้อใจได้เหมือนกันนะ
อ่ะก็ อ่าอ่าอ่า
เออ
ถ้าเกิดคู่รักไปดูด้วยกันเนี่ย ผมว่าเฮ้ยมีสะอึกอะว่าแบบเฮ้ยที่ชมฉันชมจริงหรือเปล่า ที่เธอคิดว่าโอเคกับฉันเธอโอเคจริงเหรอ อะไรเงี้ยแต่หนังมันแตะเบาๆเบาๆเบาๆซึ่งไม่ได้บีบกดอะไรเรามากถึงขนาดว่าโหมึงจะไปออสการ์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น สุดท้ายเหมือนหนังพยายามให้เราเข้าใจปัญหาแล้วแบบเล็กๆน้อยๆผ่านมันไปได้อะไรเงี้ย
อืมอันนี้เราถือว่ามันเป็นข้อดีเลยนะคือมันต้องไม่ทิ้งอ่ะคือไม่ว่าคุณจะ go so big ไม่ว่าคุณจะแอคชั่นผจญภัยแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่คุณต้องไม่ทิ้งแก่นของความเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้ไปไง
อืม
ไอการที่หยอดปัญหาคู่รักการปรับความเข้าใจกันการร่วมมือร่วมใจการผ่าผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยคือมันคือใจความสำคัญของความเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้เลยถ้าคุณสามารถหยอดไว้ได้นิดๆหน่อยๆทำให้คนดูไม่ลืมไงว่านี่คือหนังวันแต่งงานนี่คือหนังที่กำลังพูดถึงคู่รักอยู่อุปสรรคที่หนังแนวนี้ควรจะมีไม่ใช่แค่นั้นเอง
อ่า
คือ ปกติแค่แบบเออทะเลาะกันเองพ่อแม่ทะเลาะกันสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ทำความเข้าใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมีปัญหากันใช่ไหมปัญหาส่วนไหนจะมีแค่นั้นแต่คราวนี้มันเพิ่มเติมคือมีโจรสลัดมาด้วยแค่นั้นเองเออ
เออ
แต่ว่าทุกอย่างทุกเหตุการณ์ทุกการกระทำทั้งหลายเนี่ยมันต้องทำให้คู่รักคู่นี้สุดท้ายแล้วเป็นคู่รักกันจริงๆที่ต้องเข้าใจกันจริงๆให้ได้แค่นั้นเองการหยอดไว้เรารู้สึกว่าเป็นข้อดีแล้วกันคือสุดท้ายแล้วการดูหนังเรื่องนี้เราไม่ได้ลืมไปเลยว่ามันคือหนังที่เกี่ยวกับวันแต่งงานทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ว่าจะบ้าบอแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายแล้วคนคู่นี้ใช้ความเข้าใจในการฝ่าฟันอุปสรรคการจะลบชนะผู้ร้ายการจะสู้กับโจรสลัดการจะอ่าเรียกว่าทำให้ครอบครัวกลับเป็นครอบครัวได้ใหม่เนี่ยมันคือพล็อตของหนัง
อ่า
rom-com นั่นแหละยิ่งพอดูไปเนี่ยมันไม่โดนความเป็นแอคชั่นคอมเมดี้กลบจนลืมความเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ด้วยแค่นั้นเอง
อ่า มันยังมีซีนซึ้งๆได้บ้าง ดูแบบ
ใช่ใช่ใช่
ซีน service service สำหรับคนแบบ เออ ในหนัง rom-com ในหนังแบบนี้มันต้องมีอ่ะ
หยอดหยอดไว้หยอดหยอดไว้ตลอดทาง
มันยัง เออ ซีนแบบสุดท้ายแม้งานแต่งจะไม่ได้เป็นแบบที่วาดฝันไว้ แต่ก็พอใจอะไรอย่างเงี้ยมันมีซีนเหล่านี้ที่แบบมันเชยสะบัดเลยแต่แบบ
อ่า
เออ มันคือความดีนิดนึงที่มันไม่ทำให้เราเบื่อ สุดท้ายผมยังอยากรู้ว่า ไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันจะลงเอยยังไง พูดไปมันก็ไม่ได้จะ spoil อะไรเลย แต่หนังแบบนี้พล็อตเดาง่าย อารมณ์เหมือน Ticket Paradise อะ ยังไงก็รู้แต่ประเด็นคือเราไม่เบื่อ
เออ
เราไม่รู้สึกรำคาญ อารมณ์เหมือนพอมันมีขาวจัดดำจัดฝั่งดี ฝั่งดีคือฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ต้องลงเอยกันให้ได้
อืม
ฝั่งตัวร้ายที่มึงจะมาทำลายงานแต่ง มันง่ายๆแค่นี้ พล็อตแค่นี้ แค่นั้นคือจบ ซึ่งเหมือนเขารู้จุดว่าเราอยากดูสิ่งนั้นอะซึ่งโอเค เขาก็ทำให้ แล้วก็เป็นหนังโปรเจกต์เบาๆ สบายๆที่ แล้วจะเอาอะไรอีก มันก็เหมาะสมลงตัว ไม่ได้มีอะไรที่ทำผิดสำหรับความเป็น Shotgun Wedding แล้วกัน ให้คะแนน
ก็มองว่าเป็นหนังที่ดูเพลินนะในในบรรยากาศต้นปีแบบนี้ที่ยังอาจจะแบบว่าช่วงเทศกาลต่อเนื่องมาจากปีใหม่แล้วกันยังอยากได้ความสบายใจเราถือว่าเรื่องนี้เหมาะมากละกันกับบรรยากาศแบบนี้พูดง่ายว่ายังไม่อยากเครียดแล้วกัน
อ่า
<laughs> เราก็มองว่าด้วยเสน่ห์ของนักแสดงนะถือว่าเป็นจุดขายที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยว่าคนที่อ่าพูดง่ายว่าเป็นแฟนคลับเจโลก็ถือว่าหนังขายความเป็นตัวตนของเขาได้เต็มที่มากขายเสน่ห์ของนักแสดงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเต็มเลยล่ะ
มัน มันเอาเสน่ห์นักแสดงมายั่วเรา
คือบุคลิกอะไรทุกอย่างคือแบบน่าดูไปหมดอ่ะเรารู้สึกว่าเออนี่คือจุดขายที่พอเป็นหนัง rom-com แล้วการมี พระเอกนางเอกที่เคมีเข้ากันส่วนหนึ่งแหละเสน่ห์ส่วนตัวส่วนหนึ่งแหละความน่ารักความสดใสบุคลิกต่างๆเนี่ย มันถือว่าสามารถที่ทำให้คนดูเนี่ยสนุกกับมันได้ด้วยพล็อตที่อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายไม่อะไรมีแปลกใหม่ก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราสามารถตามได้ตลอดรอดฟังนี่ก็เป็นจุดเด่นละกันของหนังเรื่องนี้ที่ทำให้ความสนุกสามารถที่จะดึงคนดูได้ตลอดทั้งเรื่องละกัน ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูเพลินมากสำหรับบรรยากาศต้นปีแบบนี้ก็ขอให้ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ
เจ็ดจุดห้า ผมจะบอกว่าผม happy เรื่องนี้เพราะเจโล มันคือ charming อะแน่นอนในการทำภาพยนตร์ casting เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องนี้แหละ <laughs> casting สำหรับผมคือเรื่องสำคัญ ผมบอกได้เลยว่าผมเทใจให้ cast เรื่องนี้มากๆ ที่เรา หลงรัก character ของเจโล บุคลิกทุกอย่างเหมือนเหมือนแบบเขารู้ว่าแฟนๆ Spider-Man อยากเห็นโทบี้แม็กไกวร์กับแอนดรูว์การ์ฟิลด์อะเนี่ยมันอารมณ์นี้เลยว่าคุณอยากเห็นสิ่งนั้นอะแล้วอยู่ดีๆคนทำหนังเขาเสิร์ฟอะแล้วจะไม่ดูได้ยังไงล่ะมันจะไม่ชอบได้ยังไงล่ะผมอยากเห็นเจโลในชุดเจ้าสาวอย่างเงี้ยแล้วมันเอามาเสิร์ฟอย่างเงี้ยมันจะไม่อยากดูได้ไงมันก็น่าดูสิมัน character มันใช่ออร่าเคมีบางอย่างมันได้นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของ casting ที่เลือกมาซึ่งเราอยากเห็นสิ่งนี้แล้วมันได้เห็นมันแบบสนุกมันรู้สึกว่าโอ้โหพอได้เห็นอย่างนี้ชอบชอบมากที่เป็น casting นี้มันไม่เบื่อด้วยบุคลิกของเจโลที่ปีที่แล้วเราดู Marry Me ผมชอบ Marry Me นะ แต่ Marry Me คือตัวตนเจโร อันเนี้ยมันเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง มันคือความสนุกที่เอา character เดิม พอ mood มันเปลี่ยน มันเอาปืนเข้าไปใส่มือเจโรเงี้ย มันน่าดูไง หยิบปืนให้มันยิงหน่อยก็แบบ เออ สนุกชอบ แต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวล ผมว่าก่อนที่ใครจะไปดู set mood ตัวเอง ผมว่าถ้าคุณเป็นวัยที่กำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝา คุณก็ยิ้มยิ้มได้อะไรเงี้ย มันเป็น mood แบบนั้น ถ้าใน mood แบบนั้นก็จะยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ คุณมีคู่รัก ผมว่าดูกับคู่รักจะ work มันจะได้ขำกับอะไรเล็กๆบ้าง ถ้าเกิดดูเดี่ยวๆเนี่ย อาจจะต้อง set mood ตัวเองนิดนึง เพราะคนโสดไปดูเดี๋ยวจะอิจฉา เดี๋ยวจะแบบว่า เอ้ยหมั่นไส้เหม็นกลิ่นความรัก <laughs> อะไรเงี้ย ก็ผมให้ที่ หก คะแนน ซีรีรวม คะแนน doc หนังอยู่ที่ หกจุดเจ็ด คะแนน
คือจริงๆเรามองว่าเจโลเนี่ยบุคลิกเขาเป็นผู้หญิงเท่นะไม่ได้สายหวานขนาดนั้นภาพลักษณ์ที่แบบว่าใส่ชุดแต่งงานแต่ใส่รองเท้าบูทแล้วถือปืนนี่คือแบบโคตรเท่อะ
เออบุคลิกกับอันเนี้ย work
แต่ว่ามีอารมณ์อ่อนไหวได้มี moment ของความน่ารัก moment ของความเป็นผู้หญิงจ๋าๆมีแต่จังหวะที่เขาต้องบู๊เขากลายเป็นหญิงแกร่งได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเรื่องนี้มันเลยเหมาะกับบุคลิกของเจโลมากๆด้วยส่วนหนึ่งนะถ้าพูดถึงว่าแมรี่มีนะเล่นเป็นนักร้องที่เป็นเหมือนตัวจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าบุคลิกที่เขาเป็นคนทั้งแข็งแกร่งทั้งอ่อนหวานได้ในตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ blow up ความเป็นตัวตนของเจโลได้ดีเหมือนกันเรื่องหนึ่งนะ
มีงานแบบนี้ให้เจโลเล่น ผมว่าสนุกดี
ถ้าไม่ใช่เจโลก็คงเป็นแซนด้าบูลล็อกอีกคนหนึ่งมั้ง
ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าอาจจะเป็นเซนาบุล็อกอีกคนนึง
ใช่ที่บทแบบนี้แล้วเหมาะกับพวกเขานะเหมาะกับนักแสดงเหล่านี้เพราะว่ามุมหนึ่งเขาเป็นนักแสดงที่สามารถจะขายความอ่อนโยนน่ารักหวานหวานได้และอีกมุมหนึ่ง comedy ก็ได้ อีกมุมหนึ่งจะให้เขาจับปืนบู๊ก็เอาอยู่
อ่า ผมว่าคงมีอะไรให้เจโลเล่นอีกเยอะ แต่ว่า
อืม
ถ้าตอนเนี้ยตัวเองป้วนเปี้ยนอยู่ในหมวดหนัง rom-com เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดพลาดในการรับมาเล่นนะ
ก็เหมาะกับเขาอยู่
หนังเรื่องนี้เป็นโปรแกรมพักผ่อนปลายปี แล้วก็เข้าไปดูเหมือนเหนื่อยมาทั้งปีก็เข้าไปดูหนัง แค่นี้นั่งดูสบายๆ แค่เป็นหนัง just a rom-com ที่ดูสบายๆ สนุกๆ ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นนะนะ ฉะนั้นก็นั่นแหละ เรามาดูเคมีของนักแสดง ซึ่งส่วนใหญ่หนัง rom-com เป็นอย่างนั้นตลอดมา <laughs> แน่นอน ถ้าเกิดจะเป็นหนังเข้มข้นในแง่ความสัมพันธ์อะไปหนังออสการ์นะ ถ้า
ไปดราม่าไปไปหาดราม่า
ไปดราม่าไป ถ้าเกิดจะหนัง rom-com ทั่วไป หนังพวกนี้ไม่เคยจริงจังเลย จะธรรมดาเบาๆ
อืม
ไม่ซีเรียส ฉะนั้นก็ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่คิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบก็บอกเราได้ทั้งสองช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือน แล้วก็เวลา doc หนังอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย บอกกันมาได้ไม่ว่าจะให้ทำคลิปอะไร ไม่ว่าจะหัวข้อไหน บอกกันมาได้เลยทั้งสองช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ อันนี้เป็นปีใหม่ละ
สวัสดีใหม่